หมูกระเทียม ไก่กระเทียม ผัดกะเพรา ผัดผัก น้ำพริก และอีกสารพัดอาหารไทยที่มีกระเทียมเป็นส่วนประกอบ และไม่ใช่แค่อาหารไทยเท่านั้น อาหารทั่วโลกก็ใช้กระเทียมเป็นส่วนประกอบด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งที่ทานสดแล้วรสชาติเผ็ดร้อนจนอยากคายทิ้ง แต่หากนำไปประกอบอาหารแล้ว ได้รสชาติละมุนฉุนอร่อยกำลังดีไปเสียทุกจานเลยล่ะค่ะ มีเหตุผลดีๆอีก 10 ข้อที่เราอยากจะให้คุณทานกระเทียมทุกวัน เรามาดูกันนะคะ ข้อ 1 ปรับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ 2. ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด 3. ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดจึงเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวาน 4. บำรุงเลือดป้องกันอาการโลหิตจาง 5. เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย 6. ป้องกันโรคหัวใจ 7. ลดอาการท้องผูกทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น 8. ช่วยขับลมแก้อาการจุกเสียดแน่นท้อง 9. ป้องกันไข้หวัดยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสแบคทีเรียเชื้อรา และ 10. มีสารต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิวพรรณและลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งด้วยค่ะ วิธีทานกระเทียมให้ได้ประโยชน์นั้น สารอัลลิซินในกระเทียมที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราจะต้องผ่านการหั่น สับ ทุบ หรือบด จึงควรหั่น สับ ทุบ หรือบดกระเทียมก่อนนำมาปรุงอาหาร 5-10 นาที โดยสารอัลลิซินนี้จะไม่สลายหายไปเมื่อถูกความร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นจะทานสดหรือว่าจะปรุงอาหารในน้ำมันก็ไม่เป็นไรค่ะ ปริมาณกระเทียมที่ควรทานต่อ1วันนะคะ ในวัยผู้ใหญ่สามารถทานกระเทียมได้ราวๆ4 กรัมต่อวันค่ะ แต่ไม่ควรทานมากเกินกว่านี้ติดต่อกันเกิน10 วันนะคะ เพราะจะเพิ่มความเสี่ยงภาวะเลือดแข็งตัวช้าค่ะ หรือเลือดไหลไม่หยุดเมื่อเกิดบาดแผลนี่เอง วิธีเลือกซื้อกระเทียมมาปรุงอาหารนะคะ ควรเลือกกระเทียมที่หัวแน่นๆ ไม่ฝ่อ เปลือกบาง เนื้อสีเหลืองอ่อน สด ไม่เน่า ไม่มีราขึ้น และหากอยากได้รสชาติของกระเทียมแบบแรงๆแล้วก็ ควรเลือกกระเทียมหัวเล็กๆนะคะ ว่าแล้วอาหารมื้อถัดไปก็บอกให้แม่ครัวพ่อครัวใส่กระเทียมลงไปในอาหารให้ด้วยนะคะ แต่ระวังสักนิด หากทานกระเทียมมากๆแล้ว โดยเฉพาะกระเทียมสด อาจจะมีอาการเจ็บคอภายหลังนะคะ และอย่าลืมระมัดระวังเรื่องกลิ่นปากด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก www.sanook.com ค่ะ